สิบห้า อาหารฟอสฟอรัสสูงที่ผู้ป่วยโรคไตระยะ สามบี ระยะ สี่ แล้วก็ระยะ ห้า ค่ะ ที่ค่า จี เอฟ อาร์ ต่ำกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยควรระวังนะคะ เพราะว่าถ้าเราทานอาหารกลุ่มนี้เข้าไปค่ะ จะส่งผลทำให้ค่าฟอสฟอรัสในเลือดเราสูง ถ้าฟอสฟอรัสในเลือดสูงนะคะ จะทำให้ผิวแห้งคันค่ะ กระดูกเปราะบางแตกหักได้ง่าย โดยเฉพาะผู้สูงวัยนะคะ ยิ่งกระดูกบางอยู่แล้วนะคะ ถ้ามีฟอสฟอรัสสูงก็ยิ่งแตกหักได้ง่ายเนาะ แล้วก็มีโอกาสเกิดภาวะต่อมพาราไทรอยด์โตได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องไปดูที่ผลตรวจของเราเนาะว่าตอนนี้ค่าฟอสฟอรัสของเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมไหม หรือว่าสูง หรือว่าเราอยากจะดูแลป้องกันไม่ให้สูงนะคะ ก็คือควบคุมที่อาหาร ซึ่ง สิบห้า อาหารนี้นะคะ จะเป็นอาหารที่มีฟอสฟอรัสสูงนะ อย่างเช่นไข่แดงนะคะนมค่ะ อาหารขนมที่มีส่วนผสมของนมและก็ไข่แดงเป็นหลักเนาะ พวกทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะคะ ขนมไทยของเราขนมหม้อแกงเนาะ รวมไปถึงพวกขนมปังขนมเค้กขนมเบเกอรี่ทั้งหลายนะคะ ก็จะเป็นตัวที่มีฟอสฟอรัสสูงเนาะ รวมไปถึงพวกน้ำอัดลมน้ำมีสีนะคะ หรือว่าชากาแฟนะคะ ที่ใส่นมเข้าไปก็มีฟอสฟอรัสสูงเนาะ ข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ตัวข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยก็คือไม่เหมาะสำหรับไตระยะ สาม บี สี่ ห้า เราก็ควรหลีกเลี่ยงเนาะ ทั้งฟอสฟอรัสสูงด้วยนะคะ แล้วก็มีโปรตีนสูงด้วยนะคะ เนื้อสัตว์ติดมันค่ะ ขนมปังโฮลวีตนะ เราก็ต้องหลีกเลี่ยงไอศครีมหรือว่าโยเกิร์ตนะ บางท่านบอกท้องผูกแล้วทานโยเกิร์ตได้ไหมอ่ะถ้าทานโยเกิร์ตเข้าไปแก้ปัญหาท้องผูกได้ แต่ว่ามีฟอสฟอรัสที่สูงก็ไม่คุ้มค่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดท่านใดที่มีปัญหาท้องผูกก็ไปเลือกทานผักให้ครบทุกมื้อดีกว่า มื้อละหนึ่งทัพพีเนาะ ผักลวกสุกก็จะช่วยดูแลแก้ปัญหาท้องผูกได้นะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่เป็นผู้ป่วยโรคไตระยะ สามบี ระยะ สี่ ระยะ ห้า ก็ควรดูแลควบคุมอาหารนะคะ ป้องกันไม่ให้อาการแทรกซ้อนต่างๆเกิดขึ้นนะ และสำหรับท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของการดูแลอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคไตต้องขอแนะนำเป็นคู่มือกินดีไตดีชีวีมีสุขเล่มนี้ค่ะ รวบรวมสาระความรู้สำคัญที่ผู้ป่วยโรคไตควรทราบไว้แบบครบถ้วนเลยนะคะ และนอกจากสาระความรู้สำคัญเคล็ดลับในการดูแลอาหารผู้ป่วยโรคไตหรือเคล็ดลับในการทำอาหารให้อร่อยนะคะ เคล็ดลับในการเพิ่มพลังงานและยังมีอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ เมนูอาหารหวานคาวค่ะ เมนูอาหารคาวนะคะ เครื่องดื่มและก็ขนมหวานแนะนำไว้ให้อีกด้วยนะคะ แนะนำไว้แบบครบถ้วนเลยนะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะ คู่มือเล่มนี้เป็นขนาด เอ สี่ ด้านในปริ้นสีทุกหน้าเลยนะคะ ตัวหนังสือตัวใหญ่อ่านได้ง่ายชัดเจนนะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะสำหรับคู่มือเล่มนี้ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอเลยค่ะสำหรับวันนี้อ้อมก็ฝากข้อมูลไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งถัดไป สวัสดีค่ะ
สามารถกดติดตามเพื่อรับสาระสุขภาพดีๆได้ทาง ไลน์ แอดอ้อมสารินี หรือที่แฟนเพจ Facebook คุณอ้อมสารินีกินดีมีสติ หรือที่ช่อง YouTube คุณอ้อมสารินีกินดีมีสติค่ะ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนทุกๆครั้งที่อ้อมมีการลงคลิปสาระความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ